สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะพาลงพื้นที่นะคะ เยี่ยมชมหมู่บ้านบ้านดงกระทงยามนะคะ เป็นชุมชนบ้านไทยพวนที่อพยพมาจากเวียงจันทร์ค่ะ เราจะมาดูอัตลักษณ์วิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของชุมชนบ้านไทยพวนนะคะ สิ่งแรกที่เชิญชวนอยากให้มาดูนะคะ เป็นในเรื่องของการตั้งบ้านเรือนของ ชุมชนไทยพวนที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะ อาจจะมีหลงเหลือให้พวกเราได้ชื่นชมอยู่บ้างค่ะ
คือคิดว่าอยากจะให้มันอยู่นานๆนานที่สุด
จะให้มันอยู่
คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะส่วนมากไปโรงเรียน ก็เป็นไทยอยู่แล้วใช่ไหมก็พยายามสอนภาษาพวนอยู่บ้านให้เรียกพูดภาษาพวน แต่ภาษาไทยพูดเมื่อไหร่ก็ได้ ภาษาพวนนี่ต้องสอนตั้งแต่เด็กเด็กๆหัดพูดอ่ะ หัดสอนไปเลย ภาษาไทยไปโรงเรียนก็เป็นละ และอีกหน่อยไปโรงเรียนก็ลืมภาษาพวนใช่ไหมเราก็จะอนุรักษ์ไว้ ทุกวันศุกร์อ่ะเขาจะเด็กนักเรียนเนี่ยจะแต่งชุดไทยพวน วันนี้หลานมันไม่มา ปกติก็จะใส่ชุดไทยพวน
สึกของเด็กที่
ถ้าไม่ให้ใส่เขาก็ไม่ไปโรงเรียนวันศุกร์อะนะ
อ่าค่ะ
ใส่ชุดนักเรียนไปก็ได้บอกงี้นะ
อ่า
ไม่ต้องใส่ไปทุกวันหรอกไม่เอา เออเขาต้องใส่ ถ้าไม่ให้ใส่ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนเขาบอกไม่ไปโรงเรียนเขาจะใส่
อืม
และนี่นะคะเป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านดงกระทงยาม ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นไทยพวน